สวัสดีครับ ผมเอ็ม รถซิ่งไทยแลนด์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาชมเจ้ารีโว่นะครับเป็นรีโว่สองคันนะครับคันแดงเนี่ยต้องบอกเลยว่าทำเต็มนะครับตั้งแต่ห้องเครื่องภายนอกช่วงล่างนะครับทำแบบสุดๆเลย แล้วก็อีกหนึ่งคันนะครับคันนี้เนี่ยเป็นรีโว่ของพี่ตี๋อ้วนร้อยโลครับเป็นคนดังในช่องเราเลย เราจะพูดถึงเขาบ่อยๆนะครับเพราะว่าเขาขายฝาคาร์บอนนะครับอยู่กับพี่อั๋นเพื่อนซิ่งคาวอสนะครับแล้ววันนี้ครับเราจะมาสัมภาษณ์พี่ตี๋อ้วนกันด้วยนะครับว่ารถเขาคันนี้แต่งอะไรไปบ้างนะครับแล้วก็สำหรับคันนู้นครับเดี๋ยวเราก็จะคุยกับเจ้าของรถเหมือนกันนะครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่ตี๋อ้วนก่อนดีกว่าโอเคไปครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับผม
ครับผมสวัสดีครับผมตี๋อ้วนร้อยโลนะครับหรือว่าตี๋อ้วน จากร้านเพื่อนซิ่งอะไรสดครับ
นะครับโอ้ยวันนี้เสียงเพราะมากๆเลยครับ
ครับผม
ปกติจะไม่พูดเสียงแบบนี้
อะไรนะ
<laughs> ปกติจะไม่พูดเสียงแบบนี้ไม่ใช่เหรอ
เออครับผมเสียงหล่ออยู่แล้วนอกจากนอกนอกจากหน้าตาดีแล้วยัง
อ๋อ เสียงหล่อด้วย
เสียงหล่ออ่าครับผม
<laughs> นะครับอันนี้เป็นรถพี่ตี๋อ้วนนะครับจริงๆทีแรกเป็นสีอะไร
อ้าวฮาอยู่แล้วไปจ้ะ ครับ ที่จริงเป็นสีขาว
สีขาวก่อน
ใช่ใช่ครับ
แล้วผมเคยถ่ายตอนที่เป็นสีเขียวไปรอบหนึ่งรถอะเป็นสีขาวแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีเขียว
ใช่ครับ
แล้วก็ถึงมาเป็นสีเหลือง
ใช่แล้ว
นะครับพื้นฐานรถเป็นรถปีอะไรพี่
เป็นรถอ่าปลายปีสิบห้านะ
ปลายปีสิบห้าคือตัวแรกเลยปะ
ครับตัวแรก
เอ หนึ่ง เลย
ใช่ใช่
นะครับอันนี้ก็เท่ากับแปลงหน้ามา
แปลงหน้า
แปลงหน้ามากี่ step แล้ว
น่าจะสาม step แล้ว
สาม step
ครับครับ
นะครับอันนี้ถือว่าเป็นตัวใหม่ล่าสุดแล้ว
ครับสองพันยี่สิบล่าสุด
นะครับ อ่า
หมูป่า
ใช่ไหม
อ่า
รถเดิมทีอ่ะผมเคยเห็นจำได้ว่าเป็นตัวสูง
ครับ
ถูกไหมอันนี้คือจัดทรงใหม่
แต่ทรงใหม่ให้ให้เตี้ยลง
อ่าให้เตี้ยลงตอนนี้ถ้าเกิดว่าดูเผินๆเนี่ยดูจากด้านข้างเนี่ยเรานึกว่าเป็นตัวเตี้ยไปแล้ว
อ่า
เพราะว่าตัวใหม่ล่าสุดตัว Z Edition เขาก็จะมีโป่งแบบนี้เหมือนกัน
ครับครับ
นะครับ
ถ้าดูเผินๆก็เหมือน Z Edition ไปเลย
เหมือนเลยเหมือนมากๆนะครับอันนี้ฝาเป็นฝาคาร์บอนที่ขายอยู่แล้ว
อ่า ใช่ครับ
เป็นงานมอนต้า
เป็นงานมอนซ่า
นะครับอันนี้เขาเรียกลายอะไร
ตรงนี้เป็นเป็นฝาทรง M
ทรง M
M M Dynamic
อ๋อ
อ่าแต่เป็นเป็นผ้าลายสอง
เป็นผ้าลายสองแต่เป็นทรง
ใช่
M Dynamic เห็นบอกว่าทรงเนี้ยเป็นทรงยอดฮิต
ทรงยอดฮิตเลย
นะครับนี่อันนี้บานนี้อยู่ตกประมาณเท่าไหร่ขายของเลยทีเดียว
อ่าบ้านนี้อยู่อยู่อยู่หมื่นหกนะ
หมื่นหก
ครับราคาหน้าร้าน
พร้อมสับไหม
ถ้าสับก็ลดอีก
อ๋อถ้าสับลดได้อีก
ครับลดลดได้หลายพันอยู่
นะครับอันนี้เป็นฝาเพียวๆเลยเป็นฝาคาร์บอนเพียวๆเลยราคา
ใช่ใช่
หมื่นหกพัน นะครับถ้าสับก็ลดไปอีกก็ติดต่อพี่ตี๋อ้วนได้
ลดไปอีก ครับครับตัวนี้งานมีประกันนะ
<laughs> อ่า
อ่ามีประกันหนึ่งปีเหลืองบวมพองบิน
อ่า
ครับมีประกัน
ขายของเก่งนะเราอะ
ครับผม
<laughs> นะครับแก้มด้านข้างประตูนี่ก็เป็นคาร์บอนหมดเลยอันนี้เป็นหุ้มหรือเป็นงานเพียว
อ่าเป็นงานหุ้มครับ
เป็นงานหุ้มอันนี้เราก็รับ
เป็นงานหุ้มรับ
อ่ารับหุ้มเหมือนกัน
รับหุ้มครับ
ครับประตู
ประตูหุ้ม
นี่
แคบหุ้ม
แสดงว่าข้างนี้หุ้มหมดเลย
หุ้มหมดเลย
นะครับถ้าเป็นงานหุ้มอย่างนี้อยู่เท่าไหร่
คู่ละหมื่นห้าครับตัวสูง
ตัวแก้มนะ
ครับ
ตัวสูงก็คือมีโป่งเนี่ยหมื่นห้านะครับแล้วถ้าเป็นตัวประตู
ครับ ประตูก็สองหมื่นสี่
สองหมื่นสี่นะครับ
ครับต่อคู่
ต่อคู่แล้วแคป
ครับราคาเท่ากันสองหมื่นสี่เท่ากัน
แคปเท่าไหร่ ก็คือนี่ก็สองหมื่นสี่นี่ก็สองหมื่นสี่เหรอ
ใช่ครับต่อคู่
โอ้ นี่ทำไมมันมันมันเล็กแต่ทำไมมันแพง
เพียงเพราะว่าผ้า
อ่า
ผ้าต้องใช้เท่ากัน
อ๋
อ่
ก็คือใช้ผ้าเยอะเหมือนกัน
ครับผ้าเท่ากัน
ครับ
แล้วก็ ถ้ามันเหลือก็คือตัดทิ้งอ่ะ
ต้องทิ้งอยู่ดีอ๋อคือ
ครับ
สองหมื่นสี่พัน เหมือนกันไม่ว่าจะเล็กจะใหญ่
ใช่ถ้าสับก็อยู่หมื่นสี่ต่อคู่นะ
อ๋อถ้า อ๋อถ้าสับถูกลงไปอีก
ครับก็ก็ประตูที่ใช้หุ้มก็เป็นประตูถอดป้ายแดงอ่ะ
นะครับ อ๋อคือเป็นประตูแท้นี่แหละ
ครับ
ถอดจากป้ายแดงมาแล้วมาหุ้มให้
หุ้มมันมันก็เลยราคาสูงครับถ้าซื้อถ้าซื้อขาด
อื มนะครับนี่แล้วทรงตอนนี้ดูทรงที่บอกว่าทรงเหมือนรถเตี้ยเนี่ยคือเขาเปลี่ยนล้อด้วยล้อนี่มันขอบอะไรพี่
ล้อขอบสิบเก้าครับ
สิบเก้าเออไม่เหมือนคนอื่นเขาปกติเราก็จะเห็นส่วนใหญ่เขาเป็นขอบสิบแปดนะครับอันนี้หน้ากว้างเท่าไหร่ข้างหน้า
ใช่ หน้าเก้าครึ่ง
หน้าเก้าครึ่งนะครับใส่ยางสองแปดห้า
ครับ
สามห้า สิบเก้านะครับ
ครับ
โหยางหน้ากว้างมากๆขนาดแค่ข้างหน้านะ รถเขาเลยดูแบบดูโหดขึ้นดูดุขึ้นอันนี้เบรกมันเบรกอะไรพี่
ใช่พี่ ตัวนี้เป็นเบรก ห้ายู ครับ
อันนี้มันเบรกห้ายูและจานอ่ะ
จานก็เป็นจาน ห้ายู
อ๋อก็คือเป็นชุดของมันเลยแล้วก็มาแกะลายเอาเหรอ
ครับ ใช่ครับ
นี่อันนี้คือสวยมากอันนี้ทรงแบบสวยนะเดี๋ยวให้ดูภายในภายในเขาก็มีของเล่นมีเบาะมีอะไรด้วยดูทรงด้านหลังนะครับด้านหลังโหลดไปกี่นิ้ว
ข้างหลังนี่น่าจะเจ็ดนิ้ว
เจ็ดนิ้วย้ายแหนบ
ครับย้ายแหนบลงมาย้ายแหนบเฉยๆมันก็ลงมาห้านิ้วแล้วนะ
อ่า ย้ายแหนบ อ่า
แล้วก็มาดัดแหนบเพิ่ม
ดัดอีก
ครับ
โอ้โห
แล้วก็ใส่กล่องโหลดเพิ่มไป
นี่คือแบบโหลดสุดๆเลย
ครับ
ไม่มีระยะยุบแล้ว
ก็มีนิดนึง
มีนิดนึง
ครับแต่ทรมานสุดยอด
อันนี้คือเน้นสวย
ครับครับ
อ่าใช้งานถามว่าใช้ได้ไหมก็ตามสไตล์รถซิ่งใช้ขนของด้วยนะ
ครับ
เห็นเคยขนฝาแบบเยอะๆเลยกี่ฝาเต็มที่
ก็เยอะเต็มที่ก็สิบฝา
สิบฝา
สิบฝาก็นู่นเลย
พูนหลังคาเลยดิ
ครับ
นะครับนี่เขาใช้งานจริง
แล้วยิ่ง แล้วยิ่งถ้าพวกประตูมันจะหนักนะ
ใช่เพราะมันเป็นเหล็กนี่
อ่าประตูเหล็กก็ใส่ไปเยอะเหมือนกัน
ถูกไหม เออ
ครับ
นะครับนี่เลยแล้ว
ก็ใส่ได้ก็ทรมานหน่อยแล้วก็วัยรุ่นเนาะอดทนเอา
<laughs> เฮ้ยแต่เปลี่ยนเบาะแล้วผมแอบเห็นเบาะเบาะเนี่ยนิ่มขึ้นแน่นอน
ครับครับ
นะน่าจะนั่งสบายขึ้น
ก็ก็ดีขึ้น
นะครับตัวล้อหลังกว้างเท่าไหร่
ล้อหลังกว้างสิบครึ่งครับ
สิบครึ่งเป็นล้อสิบเก้าเหมือนกัน
สิบครึ่งสิบเก้า
นะครับแต่ยางนี่อันนี้เป็นยางมิชลินเลยนะครับหูสามสองห้า สามสิบ สิบเก้า
ครับ
นะครับหน้ากว้างมากๆเรียกได้ไงว่ารถถังเลยทีเดียว
ครับผม ครับมันมัน
อย่างนี้ยางเส้นหนึ่งแพงไหม
เจ้าของเก่าเขาอ่ะเขาซื้อมาสามหมื่นห้า
อ่า เส้นละ
คู่
คู่ละสามหมื่นห้า
ครับคู่หลังอ่ะ
โอ้โห
แต่อันนี้ไปขอซื้อเขามา
ซื้อต่อเข้ามาอีกทีหนึ่ง
ครับเขาไม่อยากขายให้หรอก
<laughs> นะครับเฮ้ยแต่ทรงได้คือแบบทรงโดยรวมรถพี่เขาแบบสวยมากนะครับแล้วสีเหลืองอันนี้เขาเรียกว่าสีเหลืองอะไรพี่
อันนี้ที่จริงฉายาที่ตั้งเองเป็นเหลืองเจริญพรนะ
เหลืองเจริญพรคืออะไร
อ่า ฮะ
นี่คืออะไร
ก็เป็นคนชอบพูดเจริญพร
อ๋อ
ประมาณนี้แต่สีมันเป็นสีอ่าเหลืองฮอนด้าตัวนอก
เหลือง Honda ตัวนอกแต่มันดูแบบเหมือน
ครับเป็นเป็นสปูนอ่ะ
มีมุกนะ
ครับมีมุก
ใช่ไหม มุกทองหรือไง
ครับครับครับใช่ใช่
เนาะ เออสีสีสวยไม่เคยเห็นสีเหลืองแบบนี้ที่ไหนเลยนะเห็นแต่รถพี่เขาเนี่ยแหละนะครับ
ใช่
นี่เดี๋ยวมาไล่ดูด้านหลังบ้าง ด้านหลังก็มีฝาเหมือนกันอันนี้งานหุ้มเหมือนกันปะ
งานหุ้มครับ
งานหุ้มเหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้เท่าไหร่
อย่างนี้จะอยู่ เก้าพันห้า
เก้าพันห้า
เก้าพันห้า สับเดิม หกพันห้า
อ่า
ครับ ความติดตั้งประกันหนึ่งปีเหมือนกัน
นะครับ อืมจริงๆงานหุ้มกับงานเพียวเนี่ยคือประกันหนึ่งปีเท่ากัน
ครับ
ถูกไหมเออนี่แล้วก็ด้านหลังเขาก็เปลี่ยนไฟท้ายนะครับข้างหน้าก็แปลงคือง่ายๆว่าตอนนี้คือแปลงเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลย
ครับ
นะครับสวยงามมากไม่ค่อยได้คุยกับพี่เท่าไหร่จะเจอกันบ่อยอ่าแต่จริงๆพี่เขาเคยออกช่องเราไปแล้วรอบนึงตอนที่งานบางแสน
ครับครับ
นะครับนี่เดี๋ยวมาดูภายในกัน ภายในสวยมากดูเบาะ นะครับอันนี้เป็นเบาะ Recaro
อ่า
นะครับ
เดคาโรสอ่าเป็นเป็นงานของไทยเรานี่แหละ
งานไทย
ครับ
นะครับเป็นงาน
คือแบบ
custom งาน custom
อ่าจับจับต้องได้สำหรับ
อ่า อันนี้ราคาอยู่เท่าไหร่อ่ะ
ประมาณหมื่นสามครับ ตัวนี้
พี่ขายปะเนี่ย
ราคาหน้าร้าน
ขายด้วยปะ
ครับขายด้วย
มีด้วยเหรอ
มีมีมีครับ
หมื่นสามนะครับดูทรงดิคือทรงโอบกระชับนะครับ
ครับ ก็จะได้นั่งสบายแล้วก็สวย
เอออันนี้คือปรับเอนได้ปกติ
ครับนุ่มด้วย
นะครับ
นั่งนั่งสบายเลยแหละ
นี่ดูด้านหลังด้านหลังเขาก็จะเป็นแบบเป็นเป็นผ้านี่แหละแต่เป็นลายคาร์บอน สวยงามด้านในนี้ยังคงความเดิมข้างหลังหลังก็ไม่ได้รื้ออะไรออก
ครับครับใช่
ไม่ได้ไล่เบา
ครับ ไม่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 ได้แข่งครับผม
นะครับ ไม่ได้แข่งเนี่ย
<laughs>
เออแต่ด้านในอ่ะก็มีเกจวัดมีทุกอย่างสเต็ปรถซิ่งเลย
ครับ
พวงมาลัยก็เปลี่ยนแล้วมีคอพับได้เป็น Works Bell นะครับสวยงามมากๆนะครับมีน้ำหอมด้วยน้ำหอมซิ่ง
ครับ ครับผมกินละมุดครับผม
น้ำหอมกลิ่นละมุดแล้วถ้าสำหรับใครจะติดตามพี่ตี๋อ้วนพี่หรือใครอยากจะซื้อฝาคาร์บอนหรือว่าสั่งพวกงานคาร์บอนต่างๆสามารถติดตามพี่ตี๋ได้ที่ไหนบ้าง
อ่าก็ที่ Facebook ตี๋อ้วนร้อยโลนะครับ แล้วก็เพจร้านเพื่อนซิ่งอะไรสด
อ่านะครับก็สามารถเข้าไปติดตามพี่ตี๋อ้วนเขาได้ต้องบอกเลยว่ารถอีกคันหนึ่งเนี่ยจริงๆก็เป็นผลงานของทางร้านเพื่อนซิ่งเหมือนกันทั้งห้องเครื่องทั้งช่วงล่าง
ครับครับ ครับ ใช่ใช่เพราะว่าเจ้าของก็ปรึกษาตี๋อ้วนก่อน
ใช่ไหมโอเค อ๋อ
อ่าว่าจะทำสีอ่า powder ดำหรือ powder coat อะไรยังไง
อ่า
อ่าก็เลยแนะนำบอกเออเอามาเดี๋ยวเอาเขาให้พี่อันติดต่อพี่อันให้
สุดยอดเนี่ยใครๆก็ต้องติดต่อเขานั่นแหละ
อ่าก็คือส่งให้ ใช่
หักค่าหัวคิวเขาเยอะไหมครับ
ก็ไม่เยอะครับ
ไม่เยอะใช่ไหม
ครับก็ครึ่งต่อครึ่งแค่นั้นแหละอืมครับผม
ครึ่งครึ่งอ๋อถ้าเขาไปเองก็จะถูกกว่านี้
ใช่ ก็บวกค่าสไลด์ไปด้วย
<laughs> อ๋อ
ค่าสไลด์ก็บวกอีก
อ่าบวกด้วยโอ้บวกทุกอย่างเลย
นะครับค่าทำก็บวกครับใครจะเข้าครับผม
ครับผม <laughs> โอเคอันนี้ล้อเล่นล้อเล่นนะก็อย่างที่บอกถ้าสนใครสนใจนะครับไม่ว่าจะเข้าไปที่พี่อั๋นหรือว่าเข้าไปที่พี่ตี๋อ้วนนะครับราคาเท่ากันแต่พี่ตี๋อ้วนนะครับเขายินดีให้คำปรึกษานะครับโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ตี๋อ้วนมากครับ
เออ ครับครับ ครับ
เดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของคันแดงกันโอเคไปครับ
ครับเจริญพร
แล้วตอนนี้ครับเราอยู่กับเจ้าของรถแล้วสวัสดีครับพี่
ครับ
แนะนำตัวหน่อยครับผม
ผมแซมครับ หรือแซมมอเตอร์ช็อปครับ
นะครับออโต้ช็อปอันนี้ขายขายของขายอะไรเหรอพี่
ครับ ขายอะไหล่รถครับ ก็คือขายแนวแบบอะไหล่แท้จัดส่งตามอู่ครับ
อืม ครับ
สั่งได้ครับ
อืมมีร้านไหมพี่
ครับ ไม่มีครับครับ
แต่เราก็คือรับอะไหล่แท้ๆแล้วก็ส่งตามอู่ต่างๆ
ครับ ครับ ใช่ครับ
อู่ที่ว่านี่เป็นอู่ยังไงพี่อู่ซ่อมรถ
อู่ประกัน อู่ซ่อมรถครับ
ก็จะมีทั้งโตโยต้าทั้งยี่ห้ออื่นด้วยไหม
ส่วนมากเป็นโตโยต้า
อ๋อก็คือเน้นหลักๆเลยโตโยต้ากับอีซู
กับอีซูซุ ครับ ใช่ครับ
นะครับนี่เลยแล้วก็คันนี้เป็นรถของพี่เขานะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าคันนี้จริงๆอ่ะแต่งเต็มมากๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูทรงกันก่อน
ครับ
นะครับคันนี้จัดทรงจากที่ไหนมาพี่
ส่งไปร้านเพื่อนสิ่ง
นะครับก็คือเอาให้พี่อั๋นเป็นคนจัดทรงให้
ใช่ ใช่พี่อ่านจัดให้
นะครับอันนี้เป็นรถตัวสูงตัวเตี้ยพี่
รถตัวเตี้ยครับปีหนึ่งเก้า
เป็นตัวเตี้ยอยู่แล้วอ๋อ
ครับ
ก็คือเป็นปีหนึ่งเก้า
ใช่ครับ
หน้านี้อยู่แล้วปะ
หน้ารีโว เขาเรียกล็อกโค
อ่าเป็นหน้าล็อกโคก่อนอ๋อแล้วเราก็ไปแปลงหน้าเป็นหน้าตัวนี้นะครับแต่จริงๆตัวนี้ก็คือเป็นรถปีใหม่แล้วแหละเป็นรถปีสิบเก้า
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ต้องแปลงหน้าใหม่หมดเลยถ้างั้น
แปลงหน้าใหม่หมดเลย
นะครับแต่แก้มนี่พวกนี้ก็คือแก้มเดิม
แก้มเดิมครับ
ฝาเดิม
ฝาเดิม
นะครับอันนี้ผ้าเป็นผ้าลายอะไรพี่
คิวบิกครับ
ลายคิวบิก
ใช่ครับ
คันนี้เป็นลายแบบนี้ทั้งคันเป็นลายคิวบิกทั้งคันเลย
ใช่ครับ
นะครับฝานี่เป็นของอะไรครับ
ฝาเป็นงานอากนะครับ
อ๋อเป็นอากันนะนะครับเป็นลายคิวบิกเฮ้ยลายแปลกไม่ค่อยได้เห็นลายนี้จากที่ไหนเท่าไหร่
ใช่ครับ <laughs> ครับ
นะครับแล้วที่ส่วนด้านข้างนี้เป็นหุ้ม
หุ้ม
เป็นหุ้มใช่ไหมแต่เป็นลายเดียวกัน
ใช่ครับ
นะครับ
อันนี้ได้จากน้องครับน้องสาม
อ๋อสามคาร์บอน
ใช่ครับ
ที่อยู่บางปลา
ใช่ครับ
อ๋อก็คือ
จากน้องชาย
งานคาร์บอนทั้งหมดนี่คือจากพี่สาม
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับตั้งแต่ลายแรกลายแรกประสบอุบัติเหตุมาเขาแรกเป็นลายสอง
ครับ อ่า ครับอ๋อแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นลายนี้นะครับต้องบอกเลยทั้งหมดเนี่ยคือเป็นลายเดียวกันหมดประตูหน้าประตูหลังนะครับ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่พวกเสาต่างๆพวกนี้มันจะหุ้มรวมกันอยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับ
นี่ นะครับแล้วก็แม้แต่กระทั่งกระจกนะครับกระจกยังเป็นลายนี้เลยอ่ะ ดูดิแป้นกระจกก็เหมือนกันโหเก็บครบมากๆนะครับเบ็ดเสร็จอันนี้บอกราคาได้ไหมพี่ว่าคาร์บอนทั้งชุดนี้ประมาณเท่าไหร่
ใช่ครับ โหเยอะเยอะ
เยอะอยู่ใช่ไหมราคานี้มันจะต้องแพงกว่าราคาพวกลายปกติไหม
<laughs> แพงกว่า เอฟ วัน
แพงกว่า เอฟ วัน ด้วยซ้ำโห
ใช่ครับ
นะครับนี่เลยสวยมากเป็นลายที่แปลกแล้วก็สวยแล้วก็ดูขึ้นกับรถสีแดงด้วยนะ
ใช่ครับ
มันดูส่งแล้วดูขับกันมากพอเจอแสงแดดเนี่ยมันจะสะท้อนออกมาเป็นสีทองทองส้มๆนะครับ นี่
น้องๆเรียกลายงูเหลือม
ลายงูเหลือมเออแต่มันคล้ายๆนะ
<laughs> ใช่ครับ
นะครับแล้วล้ออันนี้เป็นล้อลายอะไรพี่
เอส อี ครับสามเจ็ด
เป็นล้อลาย เอส อี นะครับ
ใช่
มีเบรกเอเลเรียบร้อยนะครับ ข้างหน้านี่เป็นล้อกว้างเท่าไหร่พี่
กว้าง เก้าจุดห้า ครับ
อ๋อข้างหน้า เก้าจุดห้า นะครับใส่ยาง สองหกห้า สามห้า สิบแปด นะครับอันนี้คือเขาเป็นรถเตี้ยอยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะครับลงไม่ยากจัดทรงไม่ยากนะครับแล้วก็ล้อหลังล้อหลังกว้างเท่าไหร่พี่
เก้าจุดห้า เหมือนกันครับ
เก้าจุดห้า เหมือนกันนะครับ
แต่ยาง สองเก้าห้าทับสามห้า
โอ้ ข้างหลังเป็นยางสองเก้าห้านะครับทับสามห้าข้างหลังเห็นบอกว่าไปจัดทรงมาใหม่
จัดทรงของซูเปอร์เจ
เป็นของซูเปอร์เจทั้งทั้งชุดเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับด้านหลังทั้งหมดเลยก็ส่งไปที่พี่อั๋นแล้วพี่อั๋นก็ส่งมาให้อีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับต้องบอกเลยว่าตอนนี้สำหรับพี่อั๋นนะใครจะแต่งกับพี่อั๋นเนี่ยก็คือในว่าเรื่องของห้องเครื่องในเรื่องของช่วงล่างอะไรต่างๆเนี่ยจริงๆพี่อั๋นก็สามารถที่จะส่ง
ใช่ครับ ใช่
partner ได้
ใช่ครับ
นะครับนี่แล้วก็ทรงด้านหลังสวยมาก ผ้าด้านหลังก็เหมือนกัน
ใช่ครับ
นะครับนี่เลย สวยอะนะครับแล้วดูกรอบป้ายทะเบียนผมก็คือเพิ่งเคยเห็นลายนี้อันนี้ลายใหม่ปะ
ครับ
เออลายกรอบป้ายสวยครับเป็นของไอรอนบาร์นะ
งานได้มาจากตีอ้วน
อ๋อได้จากตี๋อ้วนเขามีแต่ของดีๆนะ
ใช่ตีอ้วน เสนอขายของแพงๆอะครับ
<laughs> เออ
<laughs> ล้อเล่นนะเนี่ย
นะครับนี่แล้วก็จะมีงานค้ำนะครับของไอรอนบาร์เหมือนกันอันนี้ก็ของตี๋อ้วนปะ
ครับ ตีอ้วนหมดเลย
อ่าตี๋อ้วนหาให้หมดเลยมีถาด นี่ด้วยนะครับมีถาดแบต นะครับก็งานไอรอนบาร์เป็นไดทองหมดเลย นะครับ นี่เลย ไปเดี๋ยวเราไปดูภายในกันด้วยภายในเนี่ยผมก็แอบเห็นมีของแปลกเหมือนกัน
ครับ
เป็นเบาะ ทรงเคอร์กี้แหละ
ใช่ครับ
มันเป็นเบาะอลูมิเนียมทรงเคอร์กี้แต่ประเด็นเลยคือพับได้ถูกไหมพี่
ครับได้ครับ
เห็นไหม เฮ้ยเบาะสวยอันนี้เป็นเบาะของดักเลอร์นะครับ ที่วรวิทย์นั่นเอง อย่างนี้อยู่คู่เท่าไหร่พี่
สามหมื่นครับ
สามหมื่นคู่ละใช่ไหม
ใช่ครับ
นะครับอันนี้คือพับได้ปรับได้นะครับผมขอลองนั่งได้ไหม
ได้ครับ
พอดีว่าเราเคยเห็นบ่อยแต่ไม่เคยลองเลย
<laughs> จะนั่งยากๆหน่อย
นี่นะครับแล้วมันก็
กระชับครับ กระชับตัวดี
พับพับได้ปกติเออดูโอเคอ่ะมันไม่มันไม่ได้แบบเจ็บหลังเหมือนเหมือนที่คนคิดนะมันก็ปกติเลยอ่ะแล้วยิ่งพับได้ด้วยแล้วเห็นพี่วรวิทย์เขาบอกว่าเอาไปใส่ในรถแข่งอะไรอย่างนี้ด้วย
ไม่ครับ ใช่ครับ ใช่ใช่
ใช่ไหมเออก็คือเป็นเบาะที่แบบว่าได้รับมาตรฐานแล้วเพราะว่าผมรู้จักพี่วรวิทย์เขาอยู่แล้วก็เขาใช้เวลาพัฒนาตัวเนี้ยหลายปีเลยอ่ะเพราะว่าพอพัฒนาเสร็จปุ๊บเขาต้องได้รับความแข็งแรงด้วย
ใช่ครับ
นะครับต้องมีมาตรฐานด้วยเดี๋ยวให้ดูด้านหลังให้ดูด้านหลังเบาะ
จะมีสองสีตัวนี้แดงกับดำ
ตัวผ้าใช่ไหม
ใช่ครับ
นะครับตัวผ้ามีให้เลือกสีแดงกับสีดำเป็นของดีสมุทรปราการอีกหนึ่งที่
ครับตะเข็บสวยครับ รอยเชื่อมสวย
ใช่ ไม่ต้องห่วงเรื่องความแข็งแรงเลยแหละแข็งแรงแน่นอนนะครับสามหมื่นสามหมื่นเท่าไหร่พี่
ครับ สามหมื่นถ้วนครับ
สามหมื่นถ้วนได้แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ภายในก็จะมีพวกเกจวัดนะครับมีพวงมาลัยนะครับอันนี้มีจออยู่แล้วอันนี้เปลี่ยนมาปะ
จอยดอยครับ
อ๋อจอ Android เปลี่ยนมานะครับแล้วก็คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วย
ใช่ครับ
นะครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวขอดูเครื่องยนต์ดีกว่าพี่
ได้ได้ครับ
ครับผมนี่นะครับเครื่องยนต์สวยมากนี่อันนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาดเท่าไหร่พี่
สองจุดสี่
เป็น สองจุดสี่
ใช่ครับ
นะครับอันนี้ทำอะไรไปมั่งพี่
ก็มีเทอร์โบอย่างเดียวสามพันปากสี่สี่ครับ
เป็นเทอร์โบ สามพันปาก
ครับ
สี่สี่ เดินเขาใหม่
ใช่ครับ
นะครับแต่พวกเครื่องด้านในคือไม่ได้รื้อไม่ได้ทำเลย
เดิมหมดเลยครับ หัวฉีดเดิมอะไรเดิมหมด
อ่าไล่ข้างให้ก็สวยงาม
ใช่ครับ ครับ
ก่อนไปไปหาที่พี่อ่านหน้าตาเป็นยังไง
ฝาว่าวอีกสีหนึ่งตอนแรกมันจะเป็นสีขาว
อ่า
ตอนแรกเมื่อก่อนเป็นรถสีขาว แล้วประสบอุบัติเหตุไงแล้วก็เปลี่ยนสี
อ๋อแต่ทีแรกอะเราก็เก็บห้องเครื่องไปแล้วบางส่วน
ทำใหม่หมดเลยใช่ครับ เก็บห้องเครื่องเป็นบางส่วนแล้วก็ไปแก้หัว fitting ใหม่อะไรใหม่
อ๋อ งานเขาเป็นของที่ไหนพี่ระบบ
บีอาร์ ดี ครับ
พวกหัว fitting ต่างๆแล้วก็ท่อยางนี่ก็เป็น เอช วาย บี หมดเลย
ใช่ครับ
โล่งมากนะครับก็อย่างที่บอกแหละว่าตอนนี้จริงๆอ่ะสำหรับ Revo อ่ะไม่ได้แต่งยากเหมือนเมื่อก่อนแล้วเพราะว่าเดี๋ยวนี้อะไหล่มันมีครบหมดเลยแล้วก็มีร้านที่เขาทำเยอะด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับอย่างตัวนี้จริงๆก็เป็นหัวฉีดตัวใหม่แล้วนะก็สามารถที่จะทำได้เหมือนกันเก็บสายไฟอะไรแบบนี้ก็สามารถทำได้หมดนะครับนี่ถ้าใครแบบว่าเน้นจะแต่งสวยนะครับก็จริงๆอ่ะติดต่อพี่เขามาก็ได้หรือว่าจะติดต่อที่พี่อั๋นหรือพี่ตีอ้วนก็ได้นะครับนี่เลยแล้วฝาด้านบนอันนี้ก็เพ้นท์มานะครับอันนี้เพ้นท์ที่ไหนมาพี่
ใช่ครับ จากชลบุรีครับ ช่างเจี๊ยบ
อ่า ช่างเจี๊ยบชลบุรี
ใช่ครับ
นะครับอันนี้เขาเรียกอะไรเลย
ดารุมะครับ
อืมสวยมาก
ตุ๊กตานำโชคญี่ปุ่น
เนาะแล้วก็เป็นธีมสีแดงกันหมดเลย
ใช่ครับ
นะครับสวยมากๆช่วงนี้ต้องบอกเลยว่ากระแส Revo มาแรงโดยเฉพาะ Revo Z Edition ที่มีปุ่มนี้นะครับโอเคเดี๋ยวปิดก่อนพี่เสียวบิน
ครับ
<laughs> ลมแรงนะครับก็นี่สวยมากๆนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูแล้วถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยสำหรับใครติดตามพี่ตอนนี้สามารถติดตามได้ที่ไหนบ้างครับ
ครับ ทาง Facebook ครับแซมออโต้ช็อปเป็นภาษาอังกฤษนะครับ
นะครับ อ่าแซมออโต้ช็อปนะครับก็สามารถติดตามพี่ก็ได้จะสอบถามเรื่องการตกแต่งรถคันนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะสอบถามในเรื่องของอะไหล่ก็ได้
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
เผื่อใครที่บอกว่าเป็นร้านอยู่หรือว่าเป็นอู่นะครับอยากจะได้อะไหล่ที่แบบเป็นราคาส่งนะครับก็สามารถติดต่อพี่ก็ได้นะครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ครับผมกับพี่เขาลากันไปก่อนนะครับสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
ใช่ครับ ครับ